สวัสดีมิตรรักแฟนภาพยนตร์อีสานซาวด์ ร่วมกับทิวลิปเมืองสุรินทร์ สวัสดีมุกกะบางโปนพี่น้องปราสาทเบงทุกท่านแล้วกันนะครับ หลังจากพี่น้องมาร่วมทำบุญเทศมหาชาติกันเสร็จแล้ว ร่วมสมโภชงานความมันความบันเทิงกับเราทีมงานอีสานซาวด์ ร่วมกับภาพยนตร์ทิวลิป กราบนมัสการพระคุณเจ้าทุกรูป กราบนมัสการพระอธิการคำรณวิสิทธิ์ วิสุทธิสีโล เจ้าอาวาสด้วยแล้วกันครับด้วยความเคารพ กราบนมัสการเลขานุการ พระอาจารย์สุรศักดิ์ หรือว่าหลวงพี่น้อย เรียกเรียกใช้ ทีมงานลูกหลานกันตรงนี้ครับ คนไหนโสดขอเสียงหน่อยเร็ว สวัสดีท่านกำนันท่านผู้ใหญ่ท่านผู้ช่วยผู้นำชุมชนปราสาทเบงทุกๆหมู่ครับ อย่าลืมสาวน้อยสอยดาวฝั่งโน้นครับ มากันแล้วร่วมไปสอยด้วยกันฮะ วันนี้รับหน้าที่กับผมดีเจกละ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 กละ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  ชื่อน่ากลัวแต่ตัวน่ารัก กระหม่อมนาจังเย็นกับเย็นเด้อ นี่ อาชื่น ชื่นชอบ นี่เธอบาป ชื่นชอบเพลงใดแนะนำกันได้ครับ สวัสดีคนกรุงเทพด้วย ขอเสียงคนกรุงเทพหน่อย คนกรุงเทพโอ้ยเมาเลย เราจะประสะผสมผสมผสม อ่ะมองให้ยิ้มเลย อายกนายวัยรุ่นเยอะหน่อย อายกอายกหน่อย โดยเวลาจำกัดโดยสี่ทุ่มครึ่งโดยประมาณครับ ใครอยากเต้นรีบเต้นเนอะ เพราะว่าดีเจจะไปลื้อสันตุยต่อ ขอเสียงคอนเสิร์ตหน่อยเร็ว
Put your hands up, everybody.